อนุรักษ์ศิลปะผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาขอความรู้นะครับนี่ครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับให้แนะนำตัวนะครับผมชื่ออะไรครับ
ค่ะ ชื่อ นางไพสดชื่นนะคะ ผู้ใหญ่บ้าน บ้านตรงน้อย ตำบลขอนแตก อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
นี่ครับวันนี้ของดีอำเภอสังขะมีอะไรมานำเสนอบ้างครับวันนี้ครับผม
อ ของดีของอำเภอสังขะนะคะ ที่เราได้มาลงงานนะคะ ก็จะมีเป็น เสื้อกุยค่ะ เป็นเอกลักษณ์ของกุยของชาวกุยนะคะ
อืม
เสื้อกุยนะคะ ซึ่ง มาจากผ้าผ้าสีดำนะคะ ที่เรานำมาเซลนะคะ มาเซลเออเป็นเอกลักษณ์ของชาวกุยนะคะ
อืม
เป็นสินค้าที่ มี คนสนใจมากที่สุดนะคะ
อ๋อครับผมก็คือสัญลักษณ์คือจะต้องเป็นสีดำเหรอครับ
ค่ะ ที่ ใช่ สัญลักษณ์ก็คือเสื้อสีดำนะคะ เสื้อสีดำ
ครับผม
แล้วผ้าที่ที่เราต้องมาเซลนะคะ ก็จะมีเหลืองขาวแดงเป็นเอกลักษณ์ของชาวกุยค่ะ
อ๋อ ครับผม
ของของกลุ่มเรานะคะอำเภอสังขะ ที่จัดตั้งขึ้นนะคะ เพิ่งเข้า ปีแรกนะคะ ที่ได้ทำขึ้นมานะคะ
อ๋อ ครับผม มีมีมีหลายชุดหลายรูปแบบเลยเนาะ
ใช่ก็ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อเขาเรียกว่า ไหมแท้ย้อมมะเกลือหมักโคลนอย่างดีค่ะไหมแท้
อ๋อ ครับผม นี่ครับ
นะคะ
ตรงนี้เราจะเห็นเป็นรูปช้างเนาะเป็น
ใช่ใช่อันนี้เราก็สามารถเอาที่เป็นผ้าพันคอนะคะ
ของ
มาต่อเชิงนะคะ
อ๋อ ครับผม
อันนี้ก็เป็นผ้าไหมเหมือนกันนะคะ
อืม
ของสุรินทร์เรานะคะที่เอ่อนิยมว่า
ครับ โอ้เนี่ย
เอ่อช้างนะคะ ช้างสุรินทร์ค่ะค่ะ
ครับผมสวยมากครับ อย่างอย่างอันนี้ราคาเท่าไหร่ครับผม
อันนี้ราคาอัพอยู่ที่สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าเนาะ
ใช่
นี่ครับ
ค่ะ
สนใจก็สามารถมาดูมาชมได้ครับเนี่ยตอนนี้ลูกค้ากำลังมาดูครับเห็นไหมครับคนสนใจนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากได้เพราะสวยนะครับผม
สวยค่ะ
นี่ครับนอกจากตัวนี้มีมีสินค้าตัวไหนบ้างครับผม
นอกจากตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น อันนี้ก็เป็นสบาย
สบาย
สบายสีดำนะคะ
สบายสีดำ
สบายสีดำอันนี้ก็ เราก็ทำมาจาก มะเกลือเหมือนกันนะคะ
อ๋อ
ใช่ สบายสีดำนะคะ อันนี้เราก็ทำมาจากผ้ามะเกลือเหมือนกันนะคะ เพราะว่าชาวกุยเรานิยม
ครับผม
กลุ่มกลุ่มแกลมอนะคะ
ครับผม
กลุ่มแกลมอนี่นิยมใช้นะคะ ก็จะเป็นเสื้อนี้ แล้วก็ผ้านี้
อ๋ออย่างผ้านี้มีกี่บาทครับผม
นะคะ อันนี้ อันนี้เราขายอยู่ผืนละห้าร้อยเก้าสิบค่ะ
ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ
ใช่
นี่ครับ
ซึ่งเรานำมางานนี้เราขาย ขายไปเยอะแล้วค่ะ
อ๋อขายดีเลยเนาะขายไปเยอะเลย
ใช่ขายดีค่ะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับข้างหลังก็จะมีชุดเนี่ยเป็นชุดหลายหลายชุดเลยนะครับ
ใช่ ก็จะเป็นชุด อันนั้นจะเป็น
บวน อันนี้สวยนะครับนี่ครับสวยมาก
ใช่อันนี้เป็นของ คณะอาจารย์
อ๋อ
คณะอาจารย์โรงเรียนค่ะ
ครับผม
ค่ะที่ท่านได้ สั่งจองเราก็ทำให้ตามออเดอร์นะคะแล้วก็เลือกลายนะคะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เลือกลาย เดี๋ยวก่อนนะคะ
ดูครับมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับผม
เออใช่ใช่เป็นเสื้อผู้ชายนะคะอันนี้ใช่ใช่เป็นเสื้อผู้ชาย
อ๋อเสื้อผู้ชายเนาะ อืม ครับผมด้านล่างนี้จะเป็นเสื้อของผู้หญิง
ของผู้หญิงค่ะ
นี่ครับผม
อ่า
และอย่างอย่างผู้ชายนี่คือจะเป็นกางเกงแบบไหนครับหรือจะเป็น
เนี่ย ไม่ไม่ไม่เอ่อกางเกงไม่มีค่ะเพราะว่ามีกางเกงดำอยู่แล้วก็สามารถ
อ๋อไม่มี อ๋อใส่คู่
ไปใส่กับคู่กางเกงดำได้
ใส่คู่กางเกงดำ
ค่ะใช่ใช่แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นไหมมะเกลือนะคะ
ครับ โอ้ดูสวยครับผม
ค่ะสวย
สวยงามมากนะครับ
สวยค่ะ ค่ะ
นี่ครับอย่างตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ก็สี่พันห้า
สี่พันห้าเหมือนกันอย่างของผู้ชายข้างบนราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะไซส์ อ่าข้างบนนี้ สองพันแปด
อ๋อ
สองพันแปดค่ะ
ของของผู้ชายถูกกว่าเหรอครับ
ใช่ ของผู้ชายจะถูกกว่า
อืม ครับผม
เออ
นี่ครับสามารถมาดูมาชมได้ครับ
ค่ะ ไอ้ส่วนที่ยังไม่มีลาย
ครับผม
เพราะว่าเราขายที่เซลไปหมดแล้วเนาะ อันนี้เรามาเมื่อเช้ามาเพิ่มค่ะเนื่องจากว่าเราขายหมดนะคะเออเราขายหมดทีนี้เราก็เอามาใหม่ค่ะ
อ๋อมาเพิ่มอีก ครับผม ครับ
เอามาใหม่เอามาเพิ่ม ก็จะมีพนักงานนะคะเซล
อ๋อนี่กำลังทำสดๆเลยครับนี่ครับ
เออพนักงาน ใช่นี่ที่เขาทำสดๆค่ะ
อ๋อ นี่ครับผม
ใช่ค่ะเขาก็เขาก็จะเซล มีหลายไซส์นะคะทั้งของผู้หญิงและผู้ชาย
ครับผม
ค่ะแล้วก็จะมีลูกค้าก็จะมาสั่งเสื้อ ที่ยังไม่เซลเราก็รับตามออเดอร์
ครับ อ๋อราคาเหมือนกัน
ใช่
อืม
ค่ะลูกค้าสั่งสั่งลายสั่งไซส์
ครับ
เอ่อเราก็รับมาแล้วก็ไปเซลให้ลูกค้าตามออเดอร์ที่เขาอ่ามีให้แล้วก็ส่วนประกอบเพิ่มเติมอีกนะคะอ่า
อ๋อ ครับผม
ส่วนประกอบเพิ่มเติม นี่ เป็นผ้าสบายไหมช้างนะคะผ้าสบายไหมช้างเออที่เรานำมาค่ะ
อืม สวยงามมากครับ
เป็นเอกลักษณ์ของสุรินทร์เราค่ะแล้วก็ผ้าโฮลค่ะ
ครับผมดู อ๋อ
ผ้าโฮลก็เป็นสัญลักษณ์เหมือนกันของนางรำสุรินทร์เราค่ะ
ครับผมมีราคาเท่าไหร่บ้างเผื่อใครที่สนใจครับผม
ค่ะ อันนี้เราขายอยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบผืนละเก้าร้อยห้าสิบ
ผืนนี้เก้าร้อยห้าสิบครับผมสวยๆครับผม
ใช่ใช่ค่ะ อ่าส่วนตอนนี้เราก็ขายอยู่ที่อ่าห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
ใช่ค่ะเออ
นี่ครับผมสวยๆงามๆครับผม
เพราะว่าเราก็ขายถูก
อ๋อ มาดูมาชมได้ครับผม
ส่วนออเดอร์นี้นะคะ ออเดอร์ที่เราแพ็คไว้ก็คือออเดอร์ ที่เขาสั่งเป็นชุดนางรำนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะที่เขาสั่งไว้ตอนนี้มีเขาสั่งสี่สิบตัวค่ะ
ครับ
ค่ะอันนี้ ก็คือสินค้าเราขายดีมากนะคะ
อืมครับผม
ค่ะ ตอนนี้กระจายค่ะ ไปต่างประเทศหลายประเทศแล้วนะคะ
อ๋อมีส่งต่างประเทศด้วยโอ้นี่ครับ
ใช่ เออ ไป
อืม
เออ ไปมาเล เออ
อ๋อ
นอร์เวย์ฝรั่งเศส
ครับผม
อังกฤษ
โอ้
เกาหลี
นี่ครับไม่ธรรมดาเลยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ใช่ค่ะตอนนี้สินค้าเราเป็นเป็นที่อาชื่นชอบนะคะ
อืม
ชื่นชอบ
อ๋อ นี่ครับ
ของชาวต่างชาติค่ะ ตอนนี้สั่งไปหลายตัวมากค่ะ
อ๋อ ครับผม
ค่ะ ที่เป็นชุดบาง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 ต่างประเทศก็จะสั่งเป็นคู่เนาะสามีภรรยาอย่างเงี้ยไปใส่นะคะ
ครับ อืม ครับผม
เออสวยนะคะ
อืม
อันนี้อันนี้เราก็มีเยอะนะคะ เออค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้อีกนะคะ <laughs> อันนี้เพิ่มเติมอีก แล้วก็เพราะกุยนิยมเนาะอันนี้ก็สามารถไปใส่กับเสื้อสีดำได้นะคะ
อ๋อครับผมเข้ากันได้พอดีเลยนี่ครับ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นี่ครับจะเด่นทันทีเลยครับผม
ใช่ อันนี้ก็สีงาช้างของสุรินทร์เราเหมือน
อ๋อ ครับผม
เหมือนกันนะคะอันนี้ค่ะ
อืม
อันนี้มันก็สามารถไปใส่ได้นะคะเป็นคู่นะคะ
ครับผม อย่างเสื้อตัวหนึ่งนี้ใช้เวลาในการทำนานไหมครับผม
เสื้อหนึ่งตัว ประมาณสี่วัน
สี่วันเลย
อย่างช้าสี่วันค่ะ ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าถ้าช่าง ที่ กลุ่ม
ครับสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากได้เสื้อหรืออยากได้ลายต่างๆสามารถติดต่อได้ที่ไหนได้บ้างครับ
เอ่อได้ที่บ้านตรงน้อยค่ะ กลุ่มผ้าแซวบ้านตรงน้อย ตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับผมขอเบอร์โทรหน่อยครับผม
อ่าเบอร์โทรนะคะศูนย์แปดศูนย์ เจ็ดแปดสอง เก้าเจ็ดหนึ่งสาม ผู้ใหญ่ภัยสดชื่น
ครับผม
ค่ะ
สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะ
ใช่ติดต่อได้ค่ะ
ครับผมหรือจะอยากไปดูสถานที่ทำก็สามารถไปได้เนาะ
ไปไปดูได้ค่ะสถานที่
ครับไปดูไปชมได้ครับผม
สถานที่ติด อยู่ กับรพสตตำบลขอนแตกค่ะ
อ๋อครับผม
พิกัดนะคะติดกับรพสตตำบลขอนแตกค่ะ
ครับ ครับผม
สามารถไปหาได้ง่ายนะคะ พบง่าย
โอเค ครับผม
นะคะหรือโทรสอบถามก่อนก็ได้
นี่ครับ
นะคะ
ครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมของดีอำเภอสังขะนั่นเองนะครับผม
ใช่
เอาสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับที่พามาแนะนำบูธครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะดีค่ะ
ครับ